พี่ลินแข่งนะคะ ทีมสีน้ำเงิน สู้ๆ พี่ลินสู้ๆลูก เออเออ เออเออ เออ 21แล้วนะคะ เออเออ เออ ชนะน็อกนะคะ ชนะน็อกนะคะยกแรก เอ้ย เอ้ย
ไอ้ผ้าเปียกหน้าลูกหน่อย
อันนั้นก็โอ้โห เป็นพี่เลี้ยงไม่ได้นะเนี่ย เหนื่อยไหม พี่เลน พี่ลินต้องพัก โอ๊ย สายหลุด ยายอย่าพูดเดี๋ยวหลานนี่ เออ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  เออ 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 ชนะแล้ว พี่ลินเราชนะแล้ว พี่ด้าพี่ลินเป็นไงบ้างคะ เก่งมากๆเลยใช่ไหมคะ สุดยอดเลยไหมทำท่าหน่อย สุดยอดยังไง เยี่ยมมาก ตบมือให้พี่ลินด้วย